สวัสดีครับ ผมเบียร์ปิยพงษ์รัชนากูลนะครับ เจ้าของกาเรจิครับ กาเรจิคือ garage ส่วนตัวครับ เป็นคำย่อมาจากคำว่า garage ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยออกเสียงว่ากาเรจิครับ ที่นี่ก็เลยตั้งชื่อว่ากาเรจิ อยู่ที่บริเวณเยื้องๆกับสถานีขนส่งจังหวัดลำปางครับบขส อยู่ถนนเส้นพหลโยธินสายในนะครับ เราเกิดจากเราชอบรถยุค เก้าสิบ พอถึงจุดๆหนึ่งวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างพวกผมมันเริ่มโต ก็จะเริ่มมีรายได้มากขึ้นทำให้เรากลับมาหา passion หรือมาสานฝันในตอนที่เราเคยอยากจะมีรถ ก็จะมีรถในยุค เก้าสิบ หรือจะเป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับ รถใน garage ก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงรถ Toyota MRS คันนี้ที่อยู่ข้างๆผมนะครับ ตัวนี้จะอยู่ใน gen แรกครับ จะอยู่ในช่วงปี สองพันหนึ่งถึงสองพันสี่ จริงๆอ่ะถ้าเป็นยุโรปจะเรียก เอ็ม อาร์ ทู Spider แต่พอตัวย่อตัว S คนไทยเอามาเรียก MRS นะครับ เพราะว่าเป็น gen สอง เอ็ม อาร์ ทู สำหรับรถคันนี้นะครับ การตกแต่งเราทำออกมาเพื่อใช้ในการขับขี่ใช้งานง่ายๆ ไม่ได้เน้นความเร็วนะครับ ออกงานไว้สำหรับโชว์ ตัวนี้ความพิเศษของมันอย่างที่เห็นตัวรถครับ wide body ออกมาใน part ชื่อว่า part สามร้อย จี ที ซึ่งเป็น part ตัวแข่งตัวฝากระโปรงหน้าก็เป็นงานคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันชนหน้าต่อลิ้นชายหน้าออกมาเป็น Kevlar แท้เหมือนกันนะครับทำให้มันดูดุขึ้นดูให้มันดูเข้มขึ้นนะครับสำหรับตัวรถก็จะเห็นกระจกก็จะเป็น cup square ตัวชายด้านล่างก็มีการตกแต่งใช้คาร์บอน Kevlar นะครับดูผสมผสานใกล้เคียงกับ part เดิมๆของ สามร้อย จี ที ครับ ตรงช่องลมก็มีการตกแต่งโดยใช้คาร์บอน Kevlar นะครับ ช่วงต่อออกมาจากบังโคลนหลังซ้าย ก็จะเห็นว่ามีการต่อ Rocket Bunny ออกมา เพื่อให้ดูโป่งกว้างขึ้นมานะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังเหมือนกันเป็นหางทรงสูงนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar ฝาท้ายยังเป็นงานเหล็กเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามีการหุ้ม Kevlar เข้าไปครับ ช่วงท้ายนะครับก็จะมี diffuser ติดตั้งเพิ่มไปนะครับ ให้มันเข้ากับ part ของ Rocket Bunny ส่วนตัวท่อไอเสียเองอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ทรงเดียวกับ Akrapovic นะครับ ออกเป็นท่อคู่ Toyota เอ็ม อาร์ ทู เดิมเนี่ยเครื่องจะวางกลางทำให้ balance จะอยู่ตรงกลางตัวรถนะครับ ส่วน Toyota MRS เนี่ยจะไปวางในท้ายรถเลย เครื่องยนต์ตัวนี้เรามีการปรับจูนจากเครื่องเดิม หนึ่ง แซด แซด โดยที่เราเซตเทอร์โบเข้าไปทำให้รถแรงม้าเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองร้อย แรงม้านะครับทำให้ขับสะดวกขึ้น ขับสบายขึ้น แล้วก็ไม่เหนื่อยเวลาขับขี่ในพื้นที่แคบๆ หรือว่าพื้นที่ที่รถติดเยอะๆนะครับทำการเปลี่ยนโช้คมาใส่ Tein ครับของ Monoflex ไปทั้งหมดสี่ต้นเซตลงมาอีกประมาณด้านละนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับ เราเพิ่ม body part ออกมา มีโป่งเย็บออกมาอีกชุดหนึ่งที่ลักษณะเหมือนกับ Rocket Bunny ล้อที่จะมาใส่ตัวรถก็จะต้องเป็นล้อที่ off ค่อนข้างกว้าง เราก็มาเจอกับล้อของ Lenso ครับที่เขาพัฒนาและสามารถผลิตออกมาให้มันตอบโจทย์กับรถของเราได้ ก็จะเป็นล้อ ดี วัน เอส แซด นะครับ หน้าจะกว้าง สิบจุดห้า ครับ หลังจะกว้าง สิบสอง นิ้วครับ ล้อหน้าจะเป็น off สิบสาม ครับ ล้อหลังจะเป็น off ศูนย์ครับล้อชุดนี้จะเป็นล้อ ห้า รูนะครับ แล้วตัว spacer เองก็จะเป็น ห้า รูออก ห้า รูนะครับ เพื่อลองให้ระยะล้อออกมาให้ fitment มันใกล้เคียงกับขนาดของตัวซุ้มให้มากที่สุดนะครับ โดยที่ด้านหน้าเนี่ยรอง spacer ไปอีก สอง นิ้ว ส่วนด้านหลังจะรอง spacer ไปอีก หนึ่ง นิ้วครับ และข้อดีของล้อ Lenso ชุดนี้พอใส่ไปอ่ะ handling ในการขับขี่ก็จะดีครับ รถก็จะไม่มีการส่าย เพราะปกติแล้วล้อที่มี off กว้างขนาดนี้การควบคุมการบังคับค่อนข้างยากครับ ยางที่ใช้ครับล้อหน้าจะเป็นไซส์ สองสามห้า สามห้า นะครับ ส่วนล้อหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ ครับ ตอนเราใส่เราก็จะมีลักษณะของความดึงๆของยางกับตัวล้อแม็กนิดนึงครับ ใส่ตัวนี้ค่อนข้างขับดีแล้วครับ ส่วนห้องผู้โดยสารภายในนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเบาะนะครับ ใช้เบาะของบายนะครับทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะครับ ส่วนเกจวัดก็ใส่งานเดฟี่ไปทั้งหมด หก ตัว หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์อลูมิเนียมครับ พวงมาลัยเดิมนะครับ แต่ยังใช้ระบบที่ยังเป็น แอร์แบ็กได้เหมือนเดิมครับ ด้านหลังเบาะนะครับก็จะมีงาน roll bar เป็นสแตนเลสครับทำให้ตัวโครงสร้างของรถแข็งแรงขึ้นครับ